รู้จำไม่รู้จริงเนี่ยนะมันไม่ใช่เพราะว่าการรู้จำในคําตถาคตมันมีอน,นิสงส์มันไม่เหมือนกับคำสาวกเพราะการจําคําพระตะถาคตได้เนี่ยโยมโยมจะได้ขยบชั้นเป็นผู้ได้สดับในธรรมขึ้นมาแล้วถ้าวันใดโย,ยมทําสมาธิได้แล้วตายไปโยมจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริยบุคคลและจะปรินิพพานในภพนั้น นี่คือพระสูตรที่เราไม่เคยทราบเพราะไม่มีสาวกมาบอกนะมาบอกคํำพู้เจ้าในพระสูตรเหล่านี้ให้ฟังว่าการจําคําตถาคตได้นั้นมีอน,นิสงส์อะไรบ้างและการได้ยินได้ฟังคําตถาคตก่อนสิ้นชีวิตสามารถที่จะละสังโยนาเบื้องต่ำได้ในขณะนั้นนะนั้นก่อนตายเนี่ยใครมีญาติพี่น้องก่อนตายใกล้ๆจะตายเอาคําตถาคตไปเปิดให้เขาฟัง และพระเจ้ยายืนยันว่าการบรรลุธรรมของเขาตอนเนี้กับผู้บรรลุธรรมแม้ร้อยปีไม่มีความต่างกันเห็นไหมเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราไม่เคยทราบไนงะไม่มีใครมาบอกพร <c oughs> ะองค์จึงบอกว่าถ้าเธอเนี่ย <c oughs> ฟังคำตถาคตหนึง่งเนืองจนคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระศาสดาย,ยืนยันเลยว่าถึงแม้เธอจะมีสติหลงลืมทำกาละ ก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาและในภพของเทวดานั้นเธอจะบรรลุธรรมเห็นนะประโยชน์มันคือตรงนี้นะนั้นถ้าโยมบรรลุธรรมขั้นตามโสดาบันประเภทเจชาติโยมก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างมนุษย์บ้างอีกเจดชาติรวมกับชาติที่เป็นเทวดารวมกับชาติที่ฟังธรรมะของตถาคตหนึ่งหนึ่งคล่องปากขึ้นใจรวมก็เป็น9ชาติเห็นนะอ่าสูตรนี้เราก็จะไม่เคยได้ยินได้ฟังเหมือนกัน นั่นนี่คือการสั่งสมสุตตะประโยชน์ของการฟังคำตถาคตหนึ่งเนืองนะนั้นเรามีคำของสัพพัญญูผู้เลิศแล้วเปิดฟังบ่อยๆนะเหมือนเราแต่ก่อนที่เราเคยฟังคำอาจารย์โน้นอาจารย์นีาา้บ่อาายๆเปลี่ยนมาเป็นตถาคตฟังบ่อยๆบ่อยๆเพราะคำตถาคตทุกคำถ้าเข้าไปในการทรงจำของเราแล้วเนี่ยมีประโยชน์หมดเราจะขยับชั้นเป็นผู้ได้สดับในธรรมและถ้าเราขยับชั้น <c oughs> เป็นผู้ที่เห็นการเกิดดับอันนี้หนึ่งตั้งแต่ได้ตั้งแต่การหลุดพ้นไปเลยและถ้ายังไม่หลุดพ้นได้สมาธิก็จะไปเกิดเป็นเทวดาที่เป็นอริบุคพลเหมือนกันและจะเป็นนิพพานในภพนั้นนะนี่ประโยชน์การสั่งสมสุตตนะอ,อ,อันต่อไปก็คือมีจาคะนะมีจาคะก็ต้องมาพูดเรื่องจา้ะอีกว่าจาคะการเสียสละแล้วเนี่ยวางจิตอย่างไร พระองค์บอกสอนการวางจิตพะภูมิอีกเช่นกันนะ,ะกลับไปอ่านตรงนี้